โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่ผมนนท์ Zainon_K เช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็อยู่ใน LINE เกมเศรษฐีอีกแล้วนะครับผม วันนี้มากับอีเวนต์เสริมนะ ไม่ใช่เป็นอีเวนต์ใหม่แหละ แต่เป็นอีเวนต์เสริมจากอีเวนต์เก่านะครับผม อีเวนต์เก่ายังอยู่นะ เป็นอีเวนต์ของมิราดจะเรียกมิล่าอีกแล้ว มิล่านั่นแหละครับผม ที่ผมตั้งชื่อเองนะ ก็มิล่ายังอยู่นะครับผม 300 เพชร3ล้านทอง แล้วก็หานางยังอยู่นะ แต่ที่มีเสริมมาคือเป็นจี้ตั๋วบินอีกแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูความเกรียนของเวนนี้นะครับผม มันคือตั๋วบินนี่เนี่ยครับ ตั๋วบินไม่คาดฝันนะครับบัตร เฮ้ยเดี๋ยวมันชื่ออันนี้มันคนละชื่อป่ะ บัตรเชิญไม่คาดฝันเดี๋ยวผมพาไปไล่ดู อันนี้คือแบบธรรม แบบธรรมดานะ เดี๋ยวพาไปดูแบบธรรมคือมันมีหลายเวอร์ชันมากเลยมี4เวอร์ชันแล้วเนี่ย มีเวอร์ชันเป็นซิงเกิลเวอร์ชันแรกนะ แบบไม่ติดเกรดไม่อะไรเลยนะ เป็นบัตรเชิญไม่คาดฝันนะครับ บัตรเชิญไม่คาดฝันใช่ไหม แล้วพอมาติดเกรดเป็นบัตรเชิญไม่คาดฝันคริสตัลนะครับผม โอกาสมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะ จนล่าสุดเนี่ย จนก่อนหน้านี้เป็นบัตรสุดยอดบัตรเชิญไม่คาดฝัน คือแบบมีบัตรเชิญไม่คาดฝันมึงยังมีสุดยอดอีกเลย นะ 90% นะครับ อัพเต็ม S บวกนะ บวก7คือ 90% นี้ก็เยอะมากแล้ว แต่มันก็มีไม่ออกใช่ไหม ต่อไปครับ เป็นบัตรเชิญไม่คาดฝันในตำนาน โอ้โห มีสุดยอดและมีตำนาน 4 เวอร์ชั่น คุณพระช่วย คราวนี้นะครับ อัพเต็ม S บวกเป็น 95% นะครับผม ก็จาก 90 เป็น 95 ก็มันก็แหม่งๆนะ แปลกๆอ่ะ ถ้าจะขนาดนี้มี 100% แล้วล่ะ ผมก็อัพตามมาทุกเวอร์ชันดูดิ เนี่ย ผมยังอัพไม่เต็มเลยเนี่ย จากอันเนี้ยผมแต่ก่อนใช้นี่อยู่ พออันใหม่ปุ๊บผมยังอัพไม่เต็มเลย อันใหม่มาอีกแล้ว นะครับผม งงมาก 4 เวอร์ชันเป็นจี้ที่แบบเวอร์ชันเยอะที่สุดแล้วมั้งเนี่ย 4 เวอร์ชันเลยทีเดียวนะ โอเคครับผมลองมาไปดูเอฟเฟกต์นะ บัตรเชิญไม่คาดฝันในตำนานนะครับผมก็ทอยได้ 3 ครั้ง มีโอกาสได้เที่ยวรอบโลก 95% ก็เบิ้ลบินนั่นแหละครับพูดง่ายๆจะได้ฟังเข้าใจตรงกันที่พูดภาษาชาวบ้านกันนะครับผมก็เบิ้ลบิน ทอยเบิ้ล3ครั้งก็บินนะครับผม มีโอกาส 5% จะได้ติดก่อล้างนะ ก็ 95% นี่ก็คงยากแล้วล่ะ ที่จะไปติดนะ ถ้าไม่สวยจริงๆนะครับผม ส่วนวิธีการได้มาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นสุ่มนะครับผม แล้วก็รวมฟิกมั้ง เพราะประกาศเพิ่งมาประกาศมาเพิ่มแล้ว สวรรค์แห่งการรวม นี่ไง นี่ไงมีมาแล้วนะครับผม นี่ อันนี้บัตรเชิญไม่คาดฝันนะครับผมพาไปดู เนี่ยครับเขาบอกวิธีการได้คือสุ่มจี้ปกติ แล้วก็จี้สนับสนุนมิราดนะครับผม A บวกคาร์ดใดก็ได้จะสุ่มได้จี้ เครื่องราง A ถึง S ถึง S บวกนะ แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นไอ้นี่จริงหรือเปล่านะ เพราะมันจะสุ่มกัน เนี่ยครับ มันจะมีพวกเครื่องรางสนับสนุนด้วยเป็นแดเนียล เป็นมิราด เป็นคอนสแตนตินนะครับผม แล้วก็มีหินลึกลับ เดี๋ยวมาไปดูก่อน หินลึกลับคือเจ้านี่ครับ นี่ตรงนี้ครับ นี่หินลึกลับเห็นไหมเนี่ย แดงๆเนี่ยครับผม นี่ครับ อย่างที่เห็นเลยครับ มันเอาไว้แลกพวกออฟเสริมนะ พวกนี้ ออฟอะไรอย่างนี้ ได้เงิน โอ้ 80% ออฟใหม่ แต่ก่อนไม่ 40% นะ โอ้ออฟดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ใช้หินแหละโอ้หิน7อันเลย รู้สึกว่าหินพวกนี้นี่จะได้มาจาก ถ้าได้รับ GS จะได้หินหนึ่งชิ้นทุกครั้งที่ได้รับ GS หรือเปล่า เพราะผมเห็นมันขึ้นชื่อนะ เห็นข้างบนน่ะ เนี่ยครับ นี่ เห็นไหม ตรงเนี้ยมีอีเวนต์เล่นนะ เนี่ยจะได้พวกจี้เครื่องรางสนับสนุนนะ มี3 3 2หนุ่ม 2มุม แล้วก็1นางนะครับผม เป็นรวมฟิกแหละผมว่า เพราะผมอ่านรายละเอียดเมื่อกี้แล้ว แล้วก็มีประกาศใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวไปอ่านพร้อมกันเลย อันนี้อะไร นี่โปรโมชั่นเติมไม่เอา ไม่สนใจ เราสายฟรีนะครับผม เนี่ยมาแล้วครับโอ้โอกาสจะได้รับมิราดสนับสนุน A นี่ครับ จริงๆด้วยอย่างที่ผมบอกมันสุ่มนะ อุปกรณ์เขียนแบบหมวกบัตรเชิญนะบัตรเชิญอยู่ในมิราดนะครับผม สองจะเป็นแดเนียลจะเป็นอนุสรณ์หลุมกำเนิดค้อนตัวด่วนพิเศษ ผมอยากได้หลุมดำอยู่นะ เพราะผมตอนไปนั้นไม่ได้ แท็กซี่ต่อไปเป็นคอนสแตนตินแท็กซี่โค้งบินด่วน ตัวบินด่วนซีชีพ CEO นะครับผม อ๋อ แล้วก็หินไปรวมก็ได้นะครับผม หินไปรวมก็ได้พวกจี้พวกนี้นะครับผม สุ่มหนึ่งจี้ในนี้ อ๋อ งี้นี่เอง โอเค น่าจะประมาณนี้ เมื่ออัพจี้ A โอเค อัพจี้เต็ม อัพจี้ S ครั้งเดียวนะครับผมได้แสงเหมือนเดิมแสงสว่างธรรมชาติ โอเค แล้วก็ลดราคาจี้ ลดราคาเกียรติ โอเค ผมมีจี้ดองเยอะแยะเลย ผมลอง GS จะชื่อขึ้นไหม ชื่อขึ้นเปล่า หรือเราต้องลงไปดูข้างล่าง โอเค เดี๋ยวผมมีจี้ดองอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดจี้ ชื่อขึ้นครับ เมื่อกี้เห็นแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ เมื่อกี้ชื่อไม่ได้ขึ้นเพราะคาได้แต่จี้ขึ้น แต่จี้ได้จี้นี้ อ๋อ เปิด มีได้กล่องในนี้ด้วย ผมขอเลื่อนลงไปดูข้างล่างก่อนนะ ฟุกเปิดได้เฉยเลย ผมไม่แน่ใจว่าได้ GS แล้วมันได้เปล่า เมื่อกี้เห็นเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ ผมรอประกาศอยู่นะ รู้สึกเหมือนจะมีคนชื่อขึ้น ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอัพแสงสว่าง อัพ S บวก7เต็มหรือเปล่า หรือเป็นเพราะได้ GS นะ ได้ GS ผมมี GS ดองเต็มเลย ผมจะรับนะ ไม่มีอ่ะ มันไม่เกี่ยวปะ น่าจะไม่เกี่ยว หรือยังไง ไม่เป็นไร เราเปิดจี้เลยแล้วกัน มับ ได้ช้าง ได้ช้างนะครับ เดี๋ยวแพ็กการ์ดเข้ามาเปิดแล้วกัน เราไปหาจี้ก่อน แล้วจี้ข้างหลัง S ได้อยู่แล้ว S น่าเห็นไหม มันได้ แล้วจี้ข้างหลังกิจกรรม S กิจกรรม S ยังไงวะ งง หรือต้องเป็นในกิจกรรมเหรอ เมื่อกี้ผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมลองรับหมวกแล้วกัน หมวกเก่า มับ ชื่อไม่ขึ้นหรือจะขึ้นที่หลัง หรือไม่เกี่ยวไม่นะ หรือจะต้องไปเปิดยังไงงงๆไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อเลยแล้วกัน มาที่ข้างล่าง แดเนียลโอ้แดเนียลมาแต่ไม่อยากได้แดเนียลอยากได้มิร่ามากกว่ามิราดนั่นแหละครับ เผื่อหลายคนจะงงนะ อยากได้มิราดอะเพราะมันมีสุ่มไม่นั่นอะสุ่มหาตั๋วบินใหม่ หรือถ้าจะเป็นไปได้ก็โชคดีขอให้เปิดได้ในนี้เลยแล้วกัน ไม่เอาดิ จะเอาตั๋วใหม่ชื่อไม่ขึ้นไม่มีหรอก จะเอาตั๋วใหม่A บวกเนี่ยคงไม่ต้องเปิดหรือยังไง เปิด A ก่อนแล้วกัน เพราะ A น่าจะมีลุ้นกว่าเยอะเลยอะ อันนี้อะไร A บวกยังไม่เปิด สุ่ม GS GS นะเปิด GS แผนที่เอามาทำไม เอามาทำไม GA ขอมีด้านหน่อยไม่ได้เหรอเอาเปิดผิด A บวกมา สุ่ม GS โอ้เปิด A ดีกว่าครับ A น่าลุ้นกว่าเยอะเลยอะ A B อย่างเงี้ยน่าลุ้นได้พวกนั้นก็เยอะเลย มับ มับเข้าให้ โอ้ GS เยอะ มับเข้าให้ มับเข้าให้แดเนียลละ แดเนียลมาบ่อยวะ ไม่อยากได้แดเนียลวะ จะเอามิรา เฮ้ยอะไรอะโอ้ เปิดไปเถอะ โอ้ได้เหรียญมาเหรียญนึง เมื่อกี้เป็นแพ็ค5อันนะผมไม่รู้ไปกดเปิดเฉยแต่ไม่เป็นไร มาแล้ว GA มับ อะไรเนี่ย GA มับ ผมไม่อยากใช้เพชรเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าอีเวนต์ของหามิล่าเนี่ยก็หมดไปโอ้โหเกือบ 2,000 นะครับ เสียเยอะมาก เดี๋ยวนะ โอ้โหพระเจ้า อ่ะเดี๋ยวผมเปิดนี่ก่อน อัญมณี มันเกะกะช่องนะ คือเปิด อันนี้ก็ไม่ได้อะไรปะ เปิดพวกA บวกอย่างเงี้ยเปิดพวก A บวก S ก็ไม่ได้อะไรไม่รู้จะเปิดทำไมนะ หรือเปิด S มีโอกาสได้อยู่ ก็ยากอยู่อีกแหละ ยากอะยากจริงๆ ผมลืมแล้วด้วยว่าแดเนียลได้อะไร รู้สึกว่าบวกจี้นี่ก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมลองสุ่มดูสักครั้งสองครั้งแล้วกันตรงนี้ สุ่มจี้ อุ๊ย คอนสแตนตินโผล่ แต่คือไม่มีตัวที่อยากได้ปะ โหโผล่กันรัวๆเลยนะพวกเธอเนี่ย จะเอามิด้าเว้ย โอ้โห นี่ขนาดหา โอ้โห โผล่รัวๆเลยเห็นไหม คือแบบมิด้านี่น่าจะหายากมากนะดูจากท่านะครับ เกมใจร้ายก็ เอาทิ้ง S S S ออก อ่ะเหลือกี่ครั้งครั้ง สองครั้ง เหลือไปสักครั้งหนึ่ง โอ้โห ดูดิ มารัวเลยอ่ะ คุณพระ เดี๋ยวนะ ผมขอไปดูไว้ตรงนี้ก่อน ว่ามันได้อะไรบ้าง หลุมดำ แดเนียล ได้หลุมดำนะ น่าสนใจอยู่นะ ของแดเนียล อนุสรณ์อะไรนี่ผมก็มีหมดแล้วนะ โข่งคิตตัน แท็กซี่มีหมดแล้ว คอนสแตนตินีมีหมดแล้ว อยากได้มิล่า โอ้โห มิล่า ได้มิล่ามาแล้วก็ต้องไปสุ่มนู่นอีก คุณพระช่วย จี้สนับสนุน B รวมกับ B สุ่มจี้สนับสนุน โอเค ผมว่าผมลองไปรวม B ดีกว่า จังหวะนี้คงเปิดสุ่ม ดวงไม่ช่วยแล้ว ในหินนะ หินถ้ารวมนี่ก็จะได้นั่นนะครับ ได้เป็นจี้สนับสนุนแบบสุ่มอีกทีนะ ซึ่งผมว่าสุ่มก็ได้มิล่ายากอีกแหละ อีเวนต์นี้เหนื่อยแน่ๆเลยดูค่ะ ดีนะผมไปเอาทองจากที่นี่มาแล้ว ทองจากมิล่า2 ล้านมานะ ผมอุตส่าห์ไป เสียคิตตันไปแลกมิล่าเอสมาอีก โอเค เสียงแหบแล้ว เดี๋ยวขอ จิบน้ำสักครู่นะครับ หวังว่าจะดีขึ้น โอเค ไปรวมดูดีกว่า วัตถุดิบอีเวนต์นะ อีเวนต์รวมนะครับผม เปียง แดเนียล สวัสดีแดเนียล มาทำไมเนี่ย ผมว่ารวมไม่ค่อยมีหวังเลยวะ เก็บหินไปแลกไอ้ออฟดีกว่าไหม พระช่วย แดเนียลอยู่ไหน ผมไปบวกแดเนียลเอาดีกว่า อ๋อ แสดงว่าชัวร์เลย ถ้าเราได้เนี่ยนะครับ ได้ GS ใน จากเหมือนพวกเนี้ย น่าจะได้ จี้ไอ้นั่นมาอันนึง จี้หินมาอันนึงนะครับผม น่าใช่แหละ เดี๋ยวคอยดูผมจะได้หิน นะครับ เดี๋ยวผมไปอัพ A อีกอันหนึ่งก่อน หรือมีอยู่แล้ววะ น่าจะมีอยู่แล้วดิ นี่ไง เอาไม่มี มี A บวก โอ้โห เหนื่อยอะยาวเลยเว้นนี้ ไป เราไปก่อน เราพุ่งยาวๆไป เราจะใช้ GA อัพด้วย GB เอาไว้อัพ GB ด้วย G น้อยๆอยู่ ไป ไป เอานี่ไงมี G อยู่ ลืมดู ไป โอเค รวม อีเวนต์รวม วิ่ง ปัง โอเค หลุมดำมาแล้ว คงไม่ต้องหาได้แดเนียลเนี่ย ผมได้หลุมดำแล้วนะ โอเค ก็ถือว่า ก็โอเคอะก็หลุมดำ เพราะผมก็ไม่มีอะไรจะหาแล้วอะ คือถ้าไม่ได้มิล่าก็ไม่มีอะไรจะหาแล้วอะเปิดแพ็กการเล่น โอ้โห เหนื่อยใจจริง คือเปิด GS มันจะได้ปะ ถ้ามันมีโอกาสได้ก็น่าลองอยู่นะ รู้สึกว่าเห็นแป๊บๆมันจะมีโอกาสได้ ผมต้องเปิด GS ทั้งหมดจริงกันเนี่ย มับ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 เลื่อนลงมาดูสิ น่าได้แสงใช่ไหมได้รับจี้ข้างหลังในกิจกรรม S ต้องเป็นจี้นี้ด้วยเห็นไหมต้องเป็นจี้ ที่มันกำหนดไว้ด้วยครับ อันนี้ก็เป็นที่ผมอัพเต็มเมื่อกี้นะ เฮ้ยแต่รู้สึกว่าอัพ B เต็มไม่ได้นะครับ มันบอกว่า A กับ A บวกนะโห โหดร้ายเหมือนกันใน GM เว้นนี้ นั่นผมไม่เปิดกล่อง A บวกแล้ว เปิดไปก็ไม่ได้เลย เดี๋ยว ไปลองเปิดกล่อง S ดูก่อนแล้วกันนะ มันจะไม่ได้ขนาดนั้นเหรอ โหดร้ายมากเลยอ่ะเว้นนี้ ใช้ทั้งใช้ดวงจะว่าดวงก็ไม่ใช่ มันยากอ่ะ ออกยากแป่งๆ A บวกไม่เอา A บวกไม่เอา เปิดไปก็ไม่ได้เลย เปิดทำไม แล้วไอ้พวกจี้พวกนี้จะเอาไว้ทำอะไรวะ เอาไปบวกทิ้งเงี้ยเหรอ เอาไปบวกเอา GS ทิ้งเงี้ยเหรอ แล้วก็เอา GB ไปแลกเล่น อย่างเงี้ยเหรอ เป็นวนลูป วนซ้ำๆ ให้เงินให้ทองหมดเล่น อะไรเงี้ย คุณพระ โหดร้ายมาก อ่ะ เปิด โอ้โห มันมานะ มันเป็นตั๋ว แต่มันเป็นตั๋วเก่า ไม่เอาดิ คุณพระช่วยGS อ๋อ พอแล้วผมว่า เราต้องไปทำวนลูปกับ เจ้าพวกนั้นอีกแล้ว
กี่นาทีเนี่ย15 นาทีแล้ว โอเค ยังไงก็ยังไงเดี๋ยวผมขอบวกหมวกใหม่กันแล้วกัน หมวกใหม่ของผมนะ ไม่ได้บวกสักที หมอบหมอบ เวียง หมวกอันนี้ได้มานานแล้วนะครับผมแต่ไม่ได้บวกสักทีนะรวมได้ยัง อ่ะนี่รวมได้แล้วเนี่ยหมวกเนี่ยครับ จะตีเป็น S บวกหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่มีจี้บวกต่อสักที เปี้ยงปิ้ง ได้มาตั้งนานแล้วไม่ได้ใช้สักทีใช้แต่หมวกเก่า โอกาส 9% ได้เท่าโอ้ห่วยแตกมากกล่องบิน <laughs> มาบินอะไรล่ะลูกเราไม่เน้นบิน GA บวกก็ไม่มีอีก ตีกันมันเลยทีเนี้ย ไหนอะเดี๋ยว บวกทิ้งกันแล้วกัน พุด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  โอ้ติดแค่2เอง น่ารักมากๆ อีเวนต์นี้ผมน่าจะผสมจี้มันเลยแหละผมว่า ติด3 3เองเหยอะ มี GS S บวกโอเคมีนู่นนี่อยู่ เฮ้ยผมว่าเรามาเข้าเรื่องกันเถอะ ได้เวลาซ้ำซากจำเจแล้วครับ ถึงกับอุดมคติของเราที่ต้องทำ อะไร เมื่อกี้บวกอะไรบวกแดเนียลใช่ไหมเรามาลองคอนสแตนตินกันเถอะ เดี๋ยวผมบวกทีเดียวกันบวกยาวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่นทีเดียวนะ ไปค่อยไปรวมทีเดียวแล้วกัน โอเคตอนนี้ได้คอนสแตนตินมาแล้ว1 EA นะครับ ต่อไปเอาใครดีแดเนียลดีไหม เอาแดเนียลแล้วกัน แดเนียลไหนๆก็มาบ่อยกันทุกตัวแล้วมาแดเนียล ลุยลุก เปลืองทองแล้วเพิ่งจะได้ทองมา2ล้านจะได้ใช้หมดอีกแล้วนั่นเหรอเนี่ย ฮะ เปียง โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปอัพ นู่นอัพ A 2อันนะนี่อยู่นี่ มับ มันไม่ได้หรอกนะไอจี้นั่นน่ะ ไอจี้นั่นนะครับอะไรอะ ไอจี้ไอมิลาดนะครับไอตัวละครสนับสนุนอะแต่มันจะได้ เป็นไอ้นั่นมาแทนนะ โห GA ก็หมดอีก เป็นเหรียญ เหรียญไอ้นั่นนะครับเหรียญ A เหรียญ B แล้วก็ไปเอาเหรียญ B ไปรวมอีกทีนึง วุ่นวายนะเวนนี้อ่ะรวมไป ชื่อขึ้นครับ โขงเอามาทำไมไม่รู้เอาไปบวกต่ออ๋อเป็น S บวกอ๋องี้นี่เองดีดีดี ก็เป็น S บวกก็ยังดีนะ ก็ไปบวกต่อนะครับผมเปลี่ยนขอ S บวกอีก ดีมาก ดีว่ะดีว่ะ ผมก็ อ่านข้ามไปนะ มันเป็น S บวกเว้ย มันดีมากเลยอะ ที่ดีนี่คืออะไรรู้ไหมครับ ดีนี่คือเอาไปบวกทิ้งนะ เอาไปบวกทิ้ง คือมีหมดแล้วอะอนุสรณ์ก็นูนอยู่ข้างบนครับ หมวกเนี่ยเอาจี้ B ตีได้ไหมเนี่ยหมันไส้ เอ้ยจี้เอาจี้ S ตีเลยแล้วกัน หมันเขี้ยวเหลือเกิน ไหนจี้ S อะ โอเค ไป บวกให้สุด เมื่อกี้ได้อะไรมา อนุสรณ์ใช่ป่ะ อนุสรณ์กับอะไร บวกนี่ก่อนแล้วกัน อนุสรณ์กับโคงอ่ะ ไป หมวกใหม่ของเราไปเยี่ยง สู่ความรุ่งโรจน์ ใส่เลย มับเข้าให้ เฮ้ย เว้นนี้จะเป็นไงจะเละอีกแล้วเนี่ย สรุปก็ต้องเสียเพชรอีกแล้วนะเว้นนี้ก็ต้อง ไปเปิดหาจี้มาบวกอีกแล้ว จี้นี่มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะครับ นี่ไงได้มาละ หนึ่งอันอยู่นี่ม็อบเข้าให้ เพราะว่าได้จี้ในอีเวนต์ รู้สึกว่า อีกอันนึงก็น่าจะอยู่ข้างล่างนะ เพราะผมผสมไป2อันใช่ปะ หรือมันนับเป็นซ้ำหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้าอยู่ข้างล่างแหละครับ อยู่ปะ อ้าวไม่มีเว้ย มีอันเดียวเว้ย หมายฟาร์มว่ายังไงเนี่ย งงไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอรับจี้นี่ไปก่อนนะ โอ้ เวนี้น่าจะเหนื่อยครับ โอ้ ผมไปต่อไม่เป็น แล้วคือมันไม่มีแน่นอนเลยนะ มันไม่มีแบบ เป็นแรกแบบจี้ตรงๆแบบแน่นอนแบบเก็บเหรียญมาอย่างน้อย7เหรียญก็ได้แน่นอนก็ไม่มีด้วย โอ้โห โหดร้ายมาก ค่าผ่านทาง อันนี้ออฟนี้น่าสนใจ ชอบออฟเนี้ย ออฟนี้สวย ออฟนี้สวย เอาไปใส่หมวกนี่น่าจะโอเคนะผมว่า เอาไปใส่หมวก จะได้ไม่ต้องใส่กระดิ่ง อ๋อ อันนี้เอาไปเหรอ ทักษะเสริม รับความสามารถเสริม 40% ฟรีค่าซื้อต่อและค่าผ่านทางคูณ2 เมื่อซื้อต่อ โห โคตรเกรียน โคตรเกรียนบาเรียนวิเคราะห์ ซื้อ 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 ซื้อกูฟรีแล้วยังจะคูณ2อีก 7เหรียญ 5เหรียญ นี้ออฟ นี้ก็ล้าง ออฟนี้ก็ดีนะ ไปใส่หมวกก็น่าสนใจเหมือนกัน ออฟอื่น7 โอ ออฟเปิลแพงชิบหายเลย แต่นางฟ้าแพงชิบหายเลย ออฟนี้ถูกอยู่ น่าสนใจนะ โอ้โห หรือว่าจะไม่ได้ว่าเว้นนี้ โหดร้ายว่ะ โหดร้ายมากเลย โหดร้ายกันจริงๆโหดแบบจริงจัง เอาไอ้เนี่ยไม่รู้บวกแสงสว่างเหนือธรรมชาติไปก่อนแล้วกันคิดไม่ออกบอกไม่ถูก บวกแสงเล่น มับ คืออีเวนต์จี้เนี่ย ว่าหนักแล้วนะครับ อีเวนต์ตัวละครก็หนักดูดิ ทองผมมีแต่ก่อนมี5ล้านเกือบ6ล้านมันน่าจะมี5ล้าน6หรือเท่าไหร่แหละ5ล้านหมดไปแล้วล้านหนึ่งโอ้โหเพิ่งได้มาจาก มิรา โอ้เหนื่อย เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับดูเหมือนจะไม่ไหวว่ะถ้าจะมาเปิดอย่างนี้เดี๋ยว ต้องทำคลิปแยกแล้วไม่รู้จะได้เปล่ามัน ยากมากเลยครับดูดิ มันไม่มีแลกแบบตรงๆอ่ะมันมีแต่บวกอ่ะมันมีแต่เล่นดวงอ่ะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยใช้บัตรเก่าก็ได้ฟะเนี่ยใช้อันเก่าก็ได้โว้ยไม่ง้อเว้ย <laughs> ไม่ง้อเว้ยเพิ่มมัน 5% เอานี้ก็ได้ติดเกาะล้างก็ใส่คู่โค้งก็ได้เนี่ยหนีเกาะเอ้ยผิดโค้งผิดโค้งนี้ก็ได้หนีเกาะไม่ใช่โค้งนี้ เนี่ยโค้งนี้เกาะใส่โค้งนี้ก็ได้เนี่ยหนีเกาะ จบนะโอเคไม่เป็นไรไม่ได้อยากหาขนาดนั้น300เพชรเองจะเสียไปเป็นพันเพื่อหา300ก็ใช้เรื่องโอเคครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับ บาย โหอีเวนต์เสริมก็เสริมจริงเสริมซะโหดมากเลยนะ GM ครับ